เอามีหลอดพลังงานด้วยรอบนี้อู้คัดซีนคือถ้าหลอดพลังงานเต็มสกิลซีของเราใช้คัดซีนได้ครับไม่ได้มาใช้ผลเสือนะครับแวร์วุฟก็มาครับแวร์วุฟก็มีคัดซีนด้วย กำลังจะเปิดตัวแล้วนะครับคลิปรีวิวผลไทเกอร์นะครับพร้อมกับอีเวนต์ของฮาโลวีนนะตอนนี้คือแชร์ดีรัวมากๆเลยนะครับโ,โห,โห,โหส่วนมากจะมีในต่างชาตินะคอมเมนต์นะคนดูอยู่ที่61,000นะครับตอนนี้ใครที่ดูไลฟ์สวดไปพร้อมกันอยู่ตอนนี้ฝากคอมเมนต์ด้วยนะครับผู้ชมครับและอีกหนึ่งเรื่องที่พลาดไม่ได้นะครับนี่เลยนะนีโมช็อปนะครับใครที่กําลังตามหาไ d ไก่ตันนะครับไอดี ID สัตว์เลี้ยง ID พืชและเบนหลอดรวมไปถึงคลิปเกมพาร์ทนแบบต่างๆนะครับคุณผู้ชมสามารถมาที่นีโม หนึ่ง let's go สองพันยีบสี่รีโอพารอ๋อย้อนมาย้อนมาครับตอนที่รีโอพารของเราโดนเยติกระเทือบผมจำได้เลยตอนนี้เดี๋ยวฟูเอสด <fluid S 1> ดียังผมปรับภาพก่อนอะระดับสูงสุดโอเคจำได้ไหม คลิปนี้เป็นคลิปตอนที่เปิดตัวผลเยีตินะครับพี่เสือของเราโดนกระทืบลิ้เลยนะคือแบบโคตรย่ำยีอ่ะย่ำยีผลเสืออเดินไปไหนอะไรแบบแบบแสงอะไรตาฟานหรือเปล่าเฮ้ย าเชิดอย่างเท่ว้าวชเชนกีโอ้โมเดลอย่างสวยเลยคนดูโอ้เยยตีก็เอานะเอาไปกิน นี่นะโอ้โหยังไงเจ็บเอาเวกว่าเฮ้ยดีมีบูธพลังด้วยอู้ว้าว เป็นไงครับโคตรจับ <All right. S 2> มาแล้วครับว้าวสกิลแซ่บครับนี่คือสกิลแซ่บชิดนี่อย่างเฟี้ยวเลยครับสกิลแซ่บ <X. S 2> <O> uh. ปกติจะเตะเป็นแนวนอนนะครับรอบนี้เปลี่ยนใหม่เตะเป็นแนวตั้งว้าว <Wow. S 2> อะไรผมเอาเสียงน้องยิงได้ไหมโอเคซียูซียำกระหม่มมอมเชด ปกติจะกระโดดย่ำนะครับแต่ว่าตอนนี้ย่ำอยู่กับที่แล้วก็ไปตรงที่ศัตรูเลยนี่ซิกแซกเชนเลีโอผ่านซิกแซกโอ้สกิวเอฟปกติเตะกระเด็นนะชิด นี่คือร่าง a w a k e ใช่ไหมก็คือตอนแปลงร่างชิบว้าว สกิลเอ็กเวอร์ข <se voilà ึ้นนะตีแนวตั้งตีแนวนอนก็ได้ด้วยอู้ชิดสกิลสวยขึ้นมากเลยครับ มีหลอดพลังงานด้วยรอบนี้ออ้คัดซีนคือถ้าหลอดพลังงานเต็มสกิลซีของเราใช้คัดซีนได้ครับอารมณ์ประมาณผลกาวิตี้ผลน,นี้เป็นผลที่สองนะครับที่มีคัดซีนนะ เดียวจัดเดียวจัดโอ่างอะไรวะเนี่ยว้าว อ,อีกร่างหนึ่งใช่ไหมตัวนี้คือร่างตอนอเวกใช่ไหมว้าวชิบอารมณ์ประมาณคล้ายๆแบบปล่อยหมัดพยักคำรามอะ่ะนี่ สกิลโคตรเวอร์เลยนะครับใช้สกิลซีแล้วจะวิ่งเร็วขึ้นเหมือนเดิม F โอ้โหสกิลเอฟคือเวอร์มากเลยครับ uh <laughs> Hmm. <laughs> <laughs> okay. Let me know your thoughts in the comment section down below. This design is peak and I hope you guys all enjoy it because they put a lot of effort into this as you guys can see. And now it's time for you all to meet the new witch NPC. Event ใช่มั้ยครับตัวนี้ Event Halloween potion and here's the guy first up we have the big head elixir everyone hit by it gets an oversized head oh ha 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 namjaan watu potion uh everyone's head into a pubskoo uh next up we have the disguise elixir one of the coolest potions yet it transforms anyone you hit into a random boss for a short time kai lang bit bar to me pochanchan kai lang next up we have the suspicious growth potion พูชั่นตัวใหญ่เออลาวาก็มาครับพูชั่นลาวาเฮ้ยแคนดี้เหรออ๋อสงสัยต้องได้เก็บแคนดี้กันอีกแล้วครับเพื่อที่จะมาแลกของรางวัลนะครับ A, a small candy icon is going to appear in your compass, letting you know it's time to head out. For the first ten minutes of every hour, players can explore the towns and go door to door for spooky surprises. Throughout each town, a few doors are going to be transformed into special. But to me, so high and a half. They're going to see how Samad could hobby die. You never know what's waiting behind those doors. You might end up with a trick. So high. แล้วแต่เราจะเจอนะครับเปิดประตูคือสุ่มอ๋อถ้าโชคดีก็จะได้แคนดี้ครับคือเราต้องสุ่มประตูนะครับประตูมิติบอสใช่ไหมตัวนี้ แว์วูฟบอสตัวใหม่ครับแวววูฟอันนี้เป็นเพียงการสปอยนะครับสปอยเล็กน้อยจะเข้าก็เป็นวันเสาร์พรุ่งนี้นะครับเฮ้ยผลแวววูฟเฮ้ย the pumpkin mask accessory and wow. fruits and more and of course the werewolf mutation itself and this is how mutations actually work anytime you equip the tiger fruit in the future you can re-enable the werewolf mutation instantly through the mutation menu you can find the mutation menu inside your wardrobe the goal of mutations is to give players Cheat. for example the werewolf is slower than tiger but hits way harder than the few uh, review you know โอ้ oh. ไม่ได้มาเช่ผลเสือนะครับแวร์วุฟก็มาครับแวร์วุฟก็มีคัตซีนด้วยเฮ้ยโอ้โหรอบนี้จัดเต็มครับคนดูผลที่มีคัตซีน2ผลเลยครับ ว้าวเจอกันวันเสาร์ครับสี่ทุ่มอัปเดตใหญ่ครับ